สวัสดีครับผมวันนี้มาทำอะไรนะฮะดิจิมอนซีรีส์เหมือนเดิมนะครับกับ machinedramon นะฮะ บอส บอสในภาค Digimon Adventure แต่ไม่ใช่บอสใหญ่ นะฮะ ตัวนี้โห ตัวนี้เป็นสุดยอดตอนที่ผมดู ตอนยังไม่มีซีรีส์อนิเมะ Digimon Adventure นะฮะตัวนี้เป็นตัวโปรดผมเลยตั้งแต่สมัยเกมแล้วนะฮะ สุดยอด ชอบมากเป็นจุดเริ่มต้นของการเก็บดิจิมอนแล้วก็เป็นการเริ่มวาดรูปของผมนะ อ่ะ นี่คือ Figure Rise Standard Amplified กล่องใหญ่สะใจมาก สุดยอด รูปเต็มเป็นแบบนี้ อลังการ โอเค unbox กันเถอะเรามาดูด้านในกันนะครับว่าด้านในจะมีอะไรมั่ง แต่ นี่เลย part เหล็ก สุดยอด detail หนึ่งสอง สามสี่ ห้า อยากทำสีเงิน metallic อะแต่กลัวไม่สวย หก เจ็ด แปด เก้าสิบ สิบเอ็ด สิบสองนะฮะ สิบสอง part หรือเปล่ามานับกันเถอะ สุดยอดอะ จริงๆนะอยากซื้อเพิ่มอีก สองสามตัวประกอบหนึ่งดองหนึ่งโชว์หนึ่งนะฮะ แต่ก็ราคาก็สุดยอดพอๆกันนะราคาเปิดอ่ะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด อ๋อสิบสอง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด สิบสอง สิบสามชิ้น นี่นะ คันมือเลยอ่ะ เดี๋ยวทำคลิปประกอบแยกดีกว่าหรือว่าเราจะ live stream ประกอบดี ก็ค่อยว่ากันไป โอเค เมื่อกี้ผมนับสิบสองชิ้นถูกป่ะหนึ่งสอง สาม สี่ห้าหกเจ็ดแปด เก้าสิบสิบเอ็ด สิบสองสิบสามโอเคครับชิ้นส่วนมีครบนะฮะ ก็ เดี๋ยวทำคลิปประกอบทีหลังขอดองไว้ก่อน ดมให้ชื่นใจ คลิปนี้เป็นการเปิดกล่องเช็คแผงนะฮะ สำหรับคลิป นี้ก็ จบเพียงเท่านี้ ชอบถูกใจอยากให้ช่องอยู่ไปนานๆก็ดูโฆษณาท้ายคลิปต้นคลิปหรือสมัครสมาชิกก็ได้นะ แล้วก็ขอบคุณสปอนเซอร์หลักของเรานะฮะ อย่างไวรัสมินิโฟวิวนะ จำหน่ายอะไหล่รถอุปกรณ์รถทามิยาและก็อะไหล่ทามิยา ทักไปทางเพจเขามีลิงก์เพจ Shopee อยู่ใต้คลิปนะ ทุกคลิปเลย คุณไม่จำเป็นต้องดูคลิปนี้ คลิปก่อนๆหน้านี้คุณก็ดูก็จะมีคลิปร้านเหมือนกันเขาเป็นสปอนเซอร์เรานะฮะ ที่เข้าไปดูได้นะฮะ แท็กเพจไปบอกว่ามาจาก ช่อง White Cat มีส่วนลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยเนี่ย สุดยอด ก็ประมาณนี้ ดิจิมอนยังไม่หมดนะ ใครมาดูคลิปนี้คลิปแรก ผมรีวิวดิจิมอนย้อนหลังแต่เป็น unbox เช็คของหมดเลยนะ ยังไม่มีประกอบประกอบก็จะตามมาทีหลังนะฮะ พอถูกใจก็ติดตามกันเรื่อยๆนะฮะ คลิปนี้จบเพียงเท่านี้แหละ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ